ตอนที่ 51 ชื่อตอนว่า การดวลเมื่อปีนหอคอย สถานที่ที่ยอดนิยมที่สุดในเครือข่ายดวงดาว มักจะเป็นหอคอยดวงดาว ที่บริเวณใกล้เคียงของหอคอยดวงดาว เราจะรู้สึกได้ว่า เครือข่ายดวงดาวรุ่งเรืองแค่ไหนในฐานะโลกที่สองของสหพันธ์เรเดียนส์ หลังจากที่ไปถึงทางเข้าของหอคอยดวงดาว หลินหยวนก็ประหลาดใจกับสิ่งที่เขาได้เห็น และได้ยินระหว่างทาง เขาเห็นเฟย์ทุกประเภท พวกมันทั้งหมดถูกคัดลอกและอัปโหลดข้อมูลในเครือข่ายดวงดาว แต่เฟย์ระดับสูงยังคงไว้ซึ่งความกล้าหาญที่แท้จริงของพวกเขาทำให้เกิดแรงกดดันที่ทำให้เกิดความเสียหายในเครือข่ายได้ ในการที่จะปีนหอคอยดวงดาวต้องลงทะเบียนก่อน แน่นอนว่าไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนทุกครั้งก่อนปีนหอคอย ทุกคนจะต้องลงทะเบียนข้อมูลในครั้งแรกที่ปีนขึ้นไปบนหอคอยเท่านั้น วัตถุประสงค์ที่สำคัญที่สุดในการลงทะเบียนข้อมูลของพวกเขาก็คือ การแสดงอันดับผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิญญาณ และความแข็งแกร่งของเฟย์ที่ทำสัญญา จากนั้นจะสร้างข้อมูล และเมื่อท้าทายหอคอย ข้อมูลจะสร้างภาพเสมือนจริง ในโลกแห่งความเป็นจริงมันจะเป็นเรื่องยากมากสำหรับผู้เชี่ยวชาญจิตวิญญาณฉีที่จะต่อสู้โดยไม่มีการยับยั้งชั่งใจ การต่อสู้แบบทุ่มสุดตัว อาจส่งผลให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้รับบาดเจ็บ เมื่อผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิญญาณระดับสูงต่อสู้อย่างเต็มกำลัง พวกเขาไม่อาจจะสามารถควบคุมความเสียหายที่เกิดขึ้นได้ และอาจส่งผลให้เกิดอาการบาดเจ็บล้มตาย เครือข่ายดวงดาวเกิดขึ้นเพื่อชดเชยปัจจัยนี้ การต่อสู้ในเครือข่ายดวงดาวเหมือนกับการบันทึกข้อมูลทั้งหมดของผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิญญาณและเฟย์ในระหว่างการต่อสู้ ประสาทสัมผัสความรู้สึกเจ็บปวดทุกอย่างจะเหมือนกับในโลกแห่งความเป็นจริง แม้ว่าจะมีผู้เสียชีวิตในเครือข่ายดวงดาวในระหว่างการต่อสู้ แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิญญาณและนักสู้ในโลกแห่งความเป็นจริง จะไม่ได้รับความเสียหายทางกายภาพใดๆ ความสำคัญของการปีนหอคอยดวงดาวทำให้ผู้คนได้รับความรุ่งโรจน์ในการจัดอันดับที่สูง และช่วยให้ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิญญาณชีและเฟย์ของพวกเขาสามารถทำงานเป็นทีมได้ นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้พวกเขาได้ลองใช้เทคนิคการต่อสู้ใหม่ๆ สำหรับ 100 ชั้นแรกของหอคอยดวงดาว ผู้ท้าชิงจะถูกสุ่มเลือกในชั้นเดียวกันสำหรับการต่อสู้ ผู้ชนะจะลุกขึ้นทีละชั้น ในขณะผู้แพ้จะล้มลงทีละชั้น หลังจากไปถึงชั้นที่ 100 จะต้องผ่านบันไดเซียน ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในชื่อการดวลเลื่อนตำแหน่ง ในระหว่างการดวลเลื่อนตำแหน่งผู้ท้าชิง 3 คนที่เข้าร่วมการเลื่อนตำแหน่งจะถูกสุ่มเลือกมาทำการดวล 3 ครั้ง หลังจากการดวล 2 ครั้งติดกัน การดวลครั้งที่ 3 สามารถข้ามไปได้ และผู้ท้าชิงจะเลื่อนชั้นไปที่บันไดเซียน หากผู้ท้าชิงแพ้การดวลหนึ่งครั้ง การเลื่อนชั้นไปยังบันไดเซียนจะล้มเหลว หากผู้ท้าชิงแพ้การดวลสองครั้ง ผู้ท้าชิงจะไม่สามารถอยู่บนชั้นที่ 100 ได้ และจะหล่นลงไปยังชั้นที่ 99 หากผู้ท้าชิงแพ้การดวล3ครั้ง พวกเขาจะตกลงไปยังชั้นที่ 98 โดยตรง และจะต้องปีนกลับขึ้นไปที่ชั้น 100 ก่อน ถึงจะสามารถท้าดวลเลื่อนชั้นได้อีกครั้ง กฎในการปีนหอคอยนั้นง่ายมาก อย่างไรก็ตามเมื่อปีนหอคอย มันจะเป็นไปไม่ได้ที่จะจับคู่กับผู้เชี่ยวชาญฉีที่โหดร้าย ซึ่งจริงๆแล้วน่ากลัวมากและติดอยู่ชั้นล่าง คนเหล่านี้รู้จักกันในนามผู้รักษาประตูของหอคอยดวงดาว ทุกคนที่ปีนขึ้นไปบนเครือข่ายดวงดาว จะมุ่งเป้าไปที่บันไดเซียน เฉพาะผู้ที่ได้รับการเลื่อนชั้นให้เข้าไปในบันไดเซียนเท่านั้น ที่จะได้รับพิจารณาว่าเป็นบุคคลที่น่าเกรงขามของหอคอยดวงดาว คนเหล่านี้ได้ชื่อว่าเป็นชนชั้นพระเจ้า เนื่องจากนี่เป็นครั้งแรกที่หลินหยวนกำลังปีนหอคอยดวงดาว เขาจึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องลงทะเบียนตัวเองอย่างเชื่อฟัง ข้อมูลประจำตัวที่จำเป็นในการลงทะเบียนสำหรับหอคอยดวงดาวนั้น แตกต่างจากที่อื่น บัตรเครือข่ายดวงดาวผูกข้อมูลประจำตัวของหอคอยดวงดาวเอาไว้ นอกจากนี้ยังหมายความว่าพลเมืองของสหพันธ์เรเดียนแต่ละคนจะสามารถใช้ตัวตนที่แท้จริงของพวกเขา เพื่อเข้าร่วมหอคอยดวงดาวเท่านั้น สหพันธ์มีสหภาพแรงงานมากมาย และส่วนใหญ่มีทรัพยากรจำนวนมากและเงินเดือนสูง เพื่อดึงดูดผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิญญาณฉี สหภาพแรงงานทั้งหมดจะจัดตั้งทีมเพื่อเข้าร่วมในทัวร์นาเมนต์ขนาดใหญ่บางรายการ โดยปกตินักดวลอันดับสูงที่มีศักยภาพ มักจะกลายเป็นเป้าหมายในการรับสมัครของสหภาพแรงงาน เมื่อเข้าไปในห้องลงทะเบียน ผู้ท้าชิงหน้าใหม่ของหอคอยดวงดาว ลินหยวนสังเกตว่ามันเงียบมาก มีชายหนุ่มคนหนึ่งพลิกดูหนังสือที่เกี่ยวข้องกับเฟย์เมื่อเขาเห็นลินหยวนเข้ามาเขาก็พูดทันทีว่า นักปีนหน้าใหม่รีบเข้ามากรอกแบบฟอร์ม หลังจากกรอกแบบฟอร์มแล้ว ฉันจะนำคุณเข้าไปยังข้างในเพื่อป้อนข้อมูล จากนั้นชายหนุ่มก็วางแบบฟอร์มลงบนโต๊ะให้หลินหยวนอย่างรวดเร็ว จากนั้นเขาก็มองไปยังจีเนียสและฉีมี่ที่ยืนอยู่บนไหล่ของหลินหยวน และพูดด้วยน้ำเสียงที่น่าสนใจว่า เฟย์สองตัวของคุณดูดีทีเดียว ฉันไม่คิดว่าจะมีสัตว์วิญญาณที่ฉันไม่รู้จักมาก่อน หลินหยวนยิ้มและตอบ จีเนียสมีวิวัฒนาการมาจากอสูรร้อยปริศนา ในขณะที่ฉีมี่มีวิวัฒนาการมาจากซาวเบิร์ด จีเนียสเป็นอสูรพันปริศนาระดับบรอนซ์ ในขณะที่ฉีมี่เป็นนกสตรีมคลาวแอชเชอร์เบิร์ดก็เป็นระดับบรอนซ์เช่นกัน ไม่เคยมีใครพัฒนาอสูรร้อยปริศนาและซาวเบิร์ดให้เป็นระดับบรอนซ์ ดังนั้นพวกมันจึงไม่เหมือนใครในโลกนี้ และเป็นเรื่องธรรมดาที่ไม่มีใครจำพวกมันได้ ลินหยวนส่งแบบฟอร์มพร้อมกับข้อมูลส่วนตัวของเขาอย่างรวดเร็ว ชายหนุ่มรับมาแล้วเหลือบมอง เมื่อเห็นว่าไม่มีปัญหาเขาจึงยืนขึ้น แล้วเดินไปข้างหน้าลินหยวน ตามฉันมา การป้อนข้อมูลในครั้งแรกอาจจะค่อนข้างลำบาก แต่คุณจะมีหลักฐานการลงทะเบียนบนเครือข่ายดวงดาว หลังจากป้อนข้อมูลครั้งแรก ในครั้งต่อไปที่อันดับผู้เชี่ยวชาญของคุณเพิ่มขึ้น หรือคุณมีเฟย์ใหม่หรือเฟย์ที่พัฒนาขึ้นใหม่ คุณสามารถป้อนข้อมูลด้วยตัวเองในระบบเครือข่ายดวงดาวได้ ชายหนุ่มแจ้งเรื่องสำคัญของลินหยวน หลังจากจบหน้าที่การงาน เขาหยิบหนังสือเล่มเดียวกันที่เขาอ่านก่อนหน้านี้ออกมา เขาพลิกดูอย่างระมัดระวัง ขณะเดินและดูเหมือนจะจำมันได้ หลินหยวนเห็นชื่อของหนังสือเล่มนี้ และเป็นหนังสือที่เกี่ยวข้องกับนักสังเกตการเฟย์อันดับต้น จากนั้นเขาก็ถามว่า จากรูปลักษณ์ของหนังสือของคุณ คุณจะเข้าร่วมการสอบนักสังเกตการเฟย์อันดับต้นใช่หรือเปล่า ชายหนุ่มรู้สึกแปลกใจ เขาไม่ได้คาดหวังว่าเด็กหนุ่มหลินหยวน จะมีความชัดเจนเกี่ยวกับหัวข้อที่สามารถตรวจสอบได้สำหรับนักสังเกตการเฟย์อันดับต้น เขามองไปยังหลินหยวนด้วยความประหลาดใจ และพูดว่า ใช่ ฉันจะสอบผ่านนักสังเกตการเฟย์อันดับต้น และเตรียมสอบปรมาจารย์นักสร้างในเดือนหน้านี้ ชายหนุ่มมีสีหน้าภาคภูมิใจอย่างยิ่ง และน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความมั่นใจ และความปรารถนาที่จะโอ้อวด หลังจากที่ชายหนุ่มอธิบายขั้นตอนที่จำเป็น และลงทะเบียนให้กับหลินหยวนเรียบร้อยแล้ว หลินหยวนก็จากไป สำหรับชายหนุ่มสิ่งที่เขาต้องทำในตอนนี้ก็คือ จดจำความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับอาชีพนักสังเกตการเฟย์หลินหยวนไม่ต้องการจะรบกวนเขาต่อไปสำหรับใครก็ตามที่มีความสามารถในการสอบปรมาจารย์นักสร้าง และสอบผ่าน ก็เหมือนกับการกระโดดผ่านประตูมังกร แม้แต่นักสร้างขั้นหนึ่งก็เป็นบุคคลที่ได้รับความเคารพและชื่นชม ไม่ว่าพวกเขาจะไปที่ไหน ลินหยวนได้ป้อนข้อมูลให้กับมอร์เบียส จีเนียส และชีมี่แล้ว สำหรับหนามแดง มันยังคงเป็นระดับ normal และไม่มีคุณสมบัติที่จะเข้าร่วมในรูปแบบการต่อสู้ของหอคอยดวงดาว ดังนั้นลินหยวนจึงไม่ได้ป้อนข้อมูลของหนามแดงลงไป หลังจากลงทะเบียนในรายการของหอคอยดวงดาวแล้ว ก็มีบัตรประจำตัวที่มีข้อมูลเกี่ยวกับหลินหยวนออกมา ชื่อหลินหยวน เพศชาย ความสูง 178 เซนติเมตร น้ำหนัก 61 กิโลกรัม ชั้นหอคอยดวงดาว ชั้นศูนย์ ผู้เชี่ยวชาญจิตวิญญาณฉี ผู้เชี่ยวชาญด้านการรักษา ตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญขั้นดี เฟที่ทำสัญญาด้วย มอร์เบียส ระดับชั้น elite 7/10 ระดับ epic อสูรพันปริศนา ระดับบรอนซ์ 1/10 คุณภาพระดับ normal Stream Cloud Asher Burst ระดับชั้นบรอนซ์ 1/10 คุณภาพระดับ normal บันทึกการดวล ดวล0ชนะ0แพ้0ชั้นสูงสุดก็0หลังจากเห็นบัตรประจำตัวหลินหยวนก็เลือกที่จะปกปิดข้อมูลทั้งหมดทันที นอกเหนือจากบันทึกการต่อสู้และตำแหน่งด้านจิตวิญญาณ เครือข่ายดวงดาวเป็นโลกที่2ของสหพันธ์เรเดียส ในแง่ของการประกันความเป็นส่วนตัว ดีกว่าโลกแห่งความเป็นจริงด้วยซ้ำ ตอนนี้หลินหยวนได้ป้อนข้อมูลทั้งหมดแล้ว เขาเลือกที่จะเข้าไปในหอคอยดวงดาวทันที หลินหยวนไม่ได้เข้าร่วมการดวลใดๆในเครือข่ายดวงดาว และเป็นเพียงคนเดียวในกลุ่มผู้ปีนหอคอยด้านล่างจำนวนนับไม่ถ้วน หลังจากเลือกตัวเลือกเพื่อจับคู่กับคู่ต่อสู้ หลินหยวนก็ถูกจับคู่อย่างรวดเร็วกับนักดวลที่อยู่ชั้นล่างสุดของหอคอยดวงดาว เมื่อหลินหยวนเห็นข้อมูลของฝ่ายตรงข้าม เขาค่อนข้างตกใจ คู่ต่อสู้ได้เข้าร่วมการดวลทั้งหมด 471 ครั้งแล้ว และชั้นสูงสุดที่บันทึกเอาไว้ก็คือชั้น 3 นั่นหมายความว่าเขาถูกตรึงไว้ในเกือบทั้งหมดของการดวล 471 ครั้ง ไม่อย่างนั้นเขาจะไม่อยู่ชั้นล่างสุดของหอคอยดวงดาว ไม่สามารถซ่อนบันทึกการดวลกันได้ และก่อนการดวลทั้งสองฝ่ายจะสามารถเห็นบันทึกของกันและกันได้ ฝ่ายตรงข้ามเป็นชายชราที่มีอายุราวๆ 80 ปี และผมครึ่งหนึ่งของเขาเป็นสีขาวแล้ว แต่หลังจากที่ได้เห็นบันทึกการดวลของหลินหยวน เขาก็หัวเราะออกมาทันที คนแก่อย่างฉัน เจอคนมาใหม่ก็จริง หลังจากที่ฉันชนะการดวลครั้งนี้และปีนขึ้นไปยังชั้นหนึ่ง ฉันก็จะไม่ปีนหอคอยอีกต่อไป ด้วยวิธีการนี้ ฉันจะสามารถอยู่ที่ชั้นหนึ่งเป็นเวลา1 เดือน และฉันก็จะสามารถอวดเฒ่าหลิวคนนั้นที่ชั้นถัดไปได้1 เดือน หอคอยดวงดาว เป็นสนามทดสอบที่ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิญญาณทั้งหมดในสหพันธ์เรเดียนส์ที่กำลังปีนหอคอย จะต้องเข้าร่วมการดวล1 ครั้งต่อเดือน ยังเป็นเพราะกฎนี้เองที่ทำให้ผู้โชคดีไม่สามารถรักษามาตรฐานที่ไม่ถูกต้องได้ หลินหยวนสังเกตว่าชายชราที่อยู่อีกด้านหนึ่งเรียกด้วงสีเทาธรรมดา หลินหยวนไม่รู้จะทำอะไรสักครู่ เดิมทีเขาต้องการท้าทายคู่ต่อสู้ แต่ดูเหมือนว่าไม่จำเป็นต้องทักทาย และการต่อสู้ก็จะจบลงในไม่ช้า หลินหยวนไม่ได้ขอให้ชีมี่เปิดใช้งานความสามารถ แต่ขอให้จีเนียสพุ่งไปด้านหน้า ด้วยการแกว่งหาง 2-3 ที ด้วงสีเทาก็ล้มลงไปแล้ว เห็นได้อย่างชัดเจนว่าชายชรามีเฟเพียงตัวเดียว ดังนั้นเขาจึงแพ้การต่อสู้ทันที หลังจากการแพ้การดวล ชายชรามองไปยังหลินหยวนและแสดง เขานอนลงบนพื้นและร้องเสียงหลง ไอ้ยา เอวอันน่าสงสารของฉัน เด็กสมัยนี้ไร้ความปราณีจริงๆ หลินหยวนมองไปยังชายชราที่น่าทึ่ง และเกาหลังศีรษะของเขาอย่างเชื่องช้า ลุงแก่คนนี้น่าจะมีส่วนร่วมในการกำเนิดนักแสดงนะเนี่ย เมื่อรู้สึกว่าชายชราไม่ยุติธรรมในการแสดงเร็วๆนี้ หลินหยวนกล่าวว่า ลุง นี่คือเครือข่ายดวงดาว แม้ว่าคุณจะเอวหักที่นี่ แต่มันก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอกนะครับ ชายชรากระโดดขึ้นเพื่อตอบสนองและกรอกตาไปยังหลินหยวน ฉันจะให้คุณชนะในวันนี้ ย้อนกลับไปตอนนั้นฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญที่สู้ได้โดยไม่ต้องใช้เฟยด้วยซ้ำ ลืมมันไปเถอะ ชายชราคนนี้กำลังจะกลับบ้านเพื่อกินยาของฉัน บันทึกของหอคอยดวงดาวในปัจจุบันของหลินหยวน แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาอยู่ชั้นที่1ของหอคอยดวงดาวแล้วในตอนนี้ หลินหยวนรู้สึกได้ว่าการดวลชั้นล่างสุดนั้นง่ายมาก แต่การแสดงของชายชรานั้นก็น่าขบขันเช่นกัน แรงผลักดันของหลินหยวนเพิ่มขึ้น เมื่อเขายังคงมีส่วนร่วมในการดวลมากขึ้นไปถึงชั้น 9 อย่างรวดเร็ว ตอนนี้หลินหยวนมาถึงชั้น 9 แล้วในที่สุดเขาก็พบคู่ต่อสู้ที่ใช้เฟย์ระดับชั้นเอลิททันทีที่การดวลเริ่มต้น ทั้งสองฝ่ายตรงข้ามสุนัขเหลืองลายจุดระดับชั้นเอลิทและหมูป่าเขี้ยวนักขุดได้พ่ายแพ้กับทักษะซาวทรัสของฉีมี่หลินหยวนยังคงปีนหอคอยต่อไป และเมื่อเขาไปถึงชั้น 22 เขาก็ได้พบคู่ต่อสู้ที่ใช้เฟย์ระดับบรอนซ์เหมือนกันกับเขา อย่างไรก็ตาม การต่อสู้ระดับบรอนซ์ของอีกฝ่ายดูเหมือนจะมีพลังมาก ตอนที่ 52 หลินหยวนมองไปยังคู่ต่อสู้ของเขาและสูดอากาศเย็นๆ ในขณะที่ดูข้อมูลของฝ่ายตรงข้ามของหลินหยวน ก็ตระหนักได้ว่าเขากำลังเผชิญหน้ากับผู้เชี่ยวชาญจิตวิญญาณฉี ประเภทโจมตี อายุ 27 ปี ชื่อของเขาคือหวงเฉิงหลิง บัตรข้อมูลของเขาระบุว่าเขามีเฟย์ระดับบรอนซ์3ชนิด ได้แก่ งูพิษไฟ งูหลามแม่น้ำ และงูหลามกรด พวกเขาไม่ได้ปกปิดเลย แม้ว่าความซื่อสัตย์ของเขาทำให้หลินหยวนค่อนข้างประหลาดใจ แต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกซาบซึ้ง ในการดวลนั้น ควรไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ว่าเฟย์ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นตัวอะไร การเปิดเผยเฟย์ของตัวเองโดยไม่มีการปกปิด แทนที่จะพูดว่าเขามั่นใจเป็นพิเศษ มันจะดีกว่าที่จะพูดว่าเขาเป็นคนง่ายๆ ตามธรรมชาติแล้วเฟย์ทั้งหมดที่มีพิษจะตอบโต้พวกเขาเมื่อต้องต่อสู้กับเฟย์ที่เป็นจุดอ่อนของเฟย์คุณ แทบจะไม่สามารถพลิกตารางชนะได้เลย อย่างไรก็ตามหวงเฉิงหลินอยู่ที่ชั้น 22 และถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้ว ดังนั้นเขาจึงมีทุนที่จะทุ่มเพื่อสร้างความได้เปรียบให้กับคู่ต่อสู้เล็กน้อย สถิติชั้นสูงสุดของหวงเฉิงหลินก็คือชั้นที่ 37 ซึ่งหมายความว่าหวงเฉิงหลินอาจจะโชคร้าย และตกลงมาชั้นที่ 22 แม้ว่าเขาจะต้องเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดของเฟย์และเสียประโยชน์แต่ก็เป็นไปไม่ได้ ที่เขาจะตกลงไปยังชั้น 22 ในขณะที่หลินหยวนกำลังอ่านข้อมูลของหวงเฉิงหลิน สิ่งเดียวกันก็เกิดขึ้นในอีกด้านหนึ่ง ก่อนที่หลินหยวนจะพูด ฝ่ายตรงข้ามก็พูดขึ้นก่อน เฮ้ ดูบันทึกการดวลของคุณ คุณเป็นผู้มาใหม่ แต่ทำไมคุณถึงปีนหอคอยดวงดาวได้แค่นี้ ในเมื่อเฟย์ของคุณอยู่ในระดับบรอนซ์ คุณคงไม่ใช่คนที่ไม่มีใบอนุญาตใช่ไหม การซ่อนข้อมูลทั้งหมดของคุณเช่นนี้ เนื่องจากคุณเป็นเฟย์ประเภทการรักษา ฉันจะให้คุณเตรียมตัวก่อนรับความตาย หวงเฉิงหลินยักไหล่อย่างผ่อนคลาย สภาพจิตใจของผู้ทำสัญญาจะส่งผลต่อสภาพจิตใจของเฟย์ หวงเฉิงหลินรู้สึกผ่อนคลายและเฉยเมยโดยสิ้นเชิง ดังนั้นงูหลามระดับบรอนซ์3สายพันธุ์จึงไม่ได้ใช้ท่าทางที่น่ารังเกียจเหมือนเมื่อก่อน แต่พวกเขาเลื้อยรอบตัวหวงเฉิงหลินและรอคอยคำสั่งของเขา หลินหยวนไม่ตอบสนอง หลินหยวนรู้เพียงเล็กน้อยเกี่ยวกับงูเหลือมพิษไฟ เขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับงูเหลือมแม่น้ำและงูเหลือมกรดหมอก ด้วยเหตุนี้หลินหยวนจึงสั่งให้จีเนียสใช้ทักษะการแปลงเครื่องมือ จีเนียสกลายเป็นแว่น และเมื่อหลินหยวนสวมมันที่ดั้งจมูก เขาก็เหลือบไปมองที่งูเหลือมพิษไฟ งูเหลือมกรดหมอกและงูเหลือมแม่น้ำทันใดนั้นเขาก็เข้าใจงูเหลือมทั้ง3ตัวได้อย่างครอบคลุม มันแตกต่างจากวิธีการที่เขาเข้าใจความรู้ที่ได้รับทักษะ True Data ของ Morbius True Data ให้ความรู้เกี่ยวกับระดับ คุณภาพ ความสามารถ และทักษะพิเศษของเฟย์ความรู้ที่ได้รับจาก Genius ทำให้หลินหยวนเข้าใจการเคลื่อนไหว และพฤติกรรมการโจมตีของสัตว์ชนิดนี้ ความรู้ดังกล่าวจำเป็นต้องสั่งสมประสบการณ์ทันใดนั้นหลินหยวนก็ตระหนักได้ว่า หลังจากที่เขาสวมแว่นตา ดูเหมือนว่าเขาจะมองเห็นจุดอ่อนของฝ่ายตรงข้าม ในการป้องกันของพวกเขา จุดอ่อนเหล่านี้เป็นจุดบอดที่สามารถอนุมานได้จากการสังเกตการเคลื่อนไหวของคู่ต่อสู้ หากหลินหยวนโจมตีจุดเหล่านั้น ฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถป้องกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ เหมือนกันกับคนที่ยื่นมือออกไป เพื่อผลักไปข้างหน้า และไม่สามารถป้องกันการโจมตีที่ซี่โครงได้ การค้นพบนี้ทำให้หลินหยวนตื่นเต้นมาก เมื่อหวงเฉิงหลินสังเกตเห็นว่าหลินหยวนยังไม่ตอบกลับ เขาก็ไม่ได้ขยับเช่นกัน เขาพูดด้วยน้ำเสียงไม่พอใจ เฮ้ เจ้าคนไม่มีใบอนุญาต หยุดเล่นได้แล้ว แมวของคุณที่ดูเหมือนจะเป็นเพียงตัวเดียว ที่มีพลังโจมตีได้กลายมาเป็นแว่น ที่มาจากทักษะการแปลงเครื่องมือ นกน้อยของคุณมีประโยชน์อะไร เนื่องจากคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการรักษา นกตัวน้อยของคุณจะไม่เริ่มการผลิตรังนก ให้คนอื่นกินและรักษาใช่ไหม ชีมี่ยังไม่สามารถพูดได้หลังจากพัฒนาเป็นระดับบรอนซ์ แต่ก็ยังเข้าใจคำพูดของหวงเฉิงหลินได้ มันโกรธมากจนกระโดดเกาะไหล่หลินหยวน มันร้องเสียงดังราวกับว่ากำลังทะเลาะกับหวงเฉิงหลิน หลินหยวนพูดในที่สุด ฉันพร้อมแล้วคุณเริ่มได้เลย ทันทีที่หลินหยวนพูด เขาสั่งให้ฉีมี่เข้าชาร์จที่งูเหลือมไฟพิษ เมื่องูเหลือมไฟพิษเห็นฉีมี่พุ่งเข้ามา มันก็ตอบสนองทันทีด้วยการพ่นเปลวไฟพิษออกมา หลินหยวนใช้ความสามารถของจัสมินลิลลี่ฮิลทันที และกำหนดเป้าหมายไปที่ฉีมี่ ฉีมี่ใช้กระแสลมพุ่งเข้าไปในเปลวไฟ การไหลเวียนของอากาศที่ทรงพลัง ช่วยให้ฉีมี่สามารถต้านทานการโจมตีของไฟพิษได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก่อนที่เปลวไฟจะเผาฉีมี่ มันตอบสนองคำสั่งของหลินหยวน และปล่อยทักษะโกลาหลออกมา ทักษะโกลาหลจะก่อตัวขึ้นรอบๆของฉีมี่เป็นอันดับแรก และเนื่องจากฉีมี่อยู่กลางเปลวไฟพิษ มันทำให้เปลวไฟของงูเหลือมไฟพิษกระจัดกระจายไปทุกทิศทาง เมื่อใช้ความสามารถของความโกลาหล ในขณะที่งูเหลือมหมอกกรดพ่นละอองกรดไปยังฉีมี่ เมื่อหมอกกรดสัมผัสไปยังไฟพิษที่พัดออกไปด้วยทักษะความโกลาหล พวกมันก็ระเบิดทันที ไฟพิษไม่ถือว่ามีพลัง แต่จะมีพลังมากกว่า2เท่า เมื่อเป่าด้วยทักษะโกลาหล เมื่อไฟพิษสัมผัสกับหมอกกรดและระเบิด การระเบิดขยายออกไปตามหมอกกรด ไฟพิษที่ลุกโชติช่วงพุ่งเข้าหาปากงูเหลือมหมอกกรดทันที มันทำให้งูเหลือมหมอกกรดชักกระตุกบนพื้นทันที ทำให้ไม่สามารถต่อสู้ต่อไปได้ เมื่อเฟย์ถึงระดับบรอนซ์นอกเหนือจากความแข็งแกร่งแล้ว ยังต้องใช้กลยุทธ์อีกด้วยหวงเฉิงหลินไม่คาดว่าจะมีความผิดพลาดครั้งใหญ่เช่นนี้ และปล่อยให้เฟย์ของตัวเองทำร้ายเฟย์ของตัวเองเนื่องจากการต่อสู้ที่วุ่นวาย เมื่อเห็นงูเหลือมหมอกกรดกำลังชักกระตุกอยู่บนพื้นหวงเฉิงหลิงก็ตำหนิงูเหลือมไฟพิษ งูเหลือมไฟพิษ ยิงไฟพิษอีกครั้งใส่นกโง่ตัวนั้น อย่างไรก็ตามเมื่อหวงเฉิงหลินออกคำสั่งฉีมี่ก็ส่งเสียงร้องที่ดังออกมา เช่นเดียวกันกับงูเหลือมไฟพิษ เปิดปากยิงไฟพิษ แรงขับเคลื่อนของเสียงที่มองไม่เห็น และไร้รูปร่าง3อันก็เจาะเข้าไปในปากของงูเหลือมไฟพิษ ทักษะซาวทรัชเพียงครั้งเดียว อาจไม่สามารถขจัดความสามารถในการต่อสู้ของงูเหลือมไฟพิษได้ และอาจจะทำให้ปากของมันได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงเท่านั้น อย่างไรก็ตามเมื่อซาวทรัชเจาะเข้าไปในปากของมัน3ครั้งติดต่อกัน พวกมันก็จะเจาะเข้าไปในช่องปากที่อ่อนแอทันที และเปิดรูที่ศีรษะ การบาดเจ็บในระดับนี้ส่งให้งูเหลือมไฟพิษออกจากสนามแข่งในทันที ฉีมี่ใช้จิตวิญญาณไปครึ่งหนึ่งแล้วหลินหยวนใช้ความสามารถฉีดจิตวิญญาณของปลาทองดูดซับจิตวิญญาณอย่างรวดเร็ว บนฉีมี่ และช่วยฟื้นฟูส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณที่หายไป มันเสร็จสมบูรณ์ภายในประกายไฟแช็กจู่ๆหวงเชิงหลินก็สังเกตเห็นว่างูเหลือมทั้ง3สายพันธุ์ของเขา มีเพียงงูเหลือมแม่น้ำเท่านั้นที่สามารถต่อสู้ได้ เดิมทีเขาคิดว่าการชนะดวลในครั้งนี้อยู่ในความเข้าใจของเขา แต่เขาสูญเสียกำลังรบหลักไป2ใน3ทันที เนื่องจากคำสั่งที่ไร้ความสามารถของเขาเอง หวังเฉิงหลินกัดฟันและตะโกนใส่หลินหยวน ถ้าคุณมีความสามารถก็สู้ฉันด้วยพลังสิ การชนะด้วยแผนการเป็นความประพฤติของคนขี้ขลาด หลินหยวนมองไปยังหวงเฉิงหลินด้วยสีหน้าตกใจและพูดว่า คุณต้องการให้ผู้เชี่ยวชาญด้านการรักษาอย่างฉัน เปรียบเทียบพลังโจมตีกับผู้เชี่ยวชาญประเภทโจมตีอย่างคุณหรอ การดวลตัดสินด้วยชัยชนะและความพ่ายแพ้ นี่ไม่ใช่การเล่นในบ้าน และดูว่าใครมีกำลังมากกว่า เมื่อฟังหลินหยวน หวังเฉิงหลินก็ปล่อยเสียงหัวเราะเจ้าเล่ห์ออกมา คุณถูกหลอกแล้ว ทันใดนั้นเสาน้ำก็พุ่งออกมาจากพื้น โดยพุ่งเป้าไปยังฉีมี่ด้วยความเร็วที่รวดเร็ว เมื่อหวังเฉิงหลินกำลังพูดก่อนหน้านี้ เขาได้จัดเตรียมให้งูเหลือมแม่น้ำทำการลอบโจมตีฉีมี่ เมื่อเห็นว่าการลอบโจมตีของเขาประสบความสำเร็จเขาจึงตะโกนใส่หลินหยวน แน่นอนว่านี่ไม่ใช่การเล่นที่บ้าน คุณควรเข้าใจว่านักดวลไม่ควรรังเกียจเล่ห์เหลี่ยม ก่อนที่หวังเฉิงหลินจะพูดจบหลินหยวนก็พูดว่า ทักษะท้องฟ้าแจ่มใส ฉีมี่รับคำสั่งของหลินหยวนและลวดลายเมฆบนขนนกสีน้ำเงินอมฟ้าก็สว่างขึ้น พวกมันเปล่งแสงที่นุ่มนวล ความกระจ่างใสนั้นอ่อนโยนมาก แต่มันก็ร้อนแผดเผาเมื่อสัมผัสกับเสาน้ำ ทักษะท้องฟ้าแจ่มใสทำให้เสาน้ำขนาดใหญ่ระเหยทันที แทนที่จะพูดว่าเสาน้ำขนาดใหญ่นั้นระเหยไป หลินหยวนรู้สึกว่ามันหายไปในอากาศทันที เมื่อเสาน้ำสัมผัสกับความสว่าง เดิมทีหวงเฉิงหลินหมกมุ่นอยู่กับเสียงหัวเราะที่บ้าคลั่ง แต่การเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันทำให้ปากของเขาขยายออกกว้าง รู้สึกราวกับว่าเขาไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น ช่วงเวลาเดียวกันกับหวงเฉิงหลินที่ตื่นตา ฉีมี่ก็ปล่อยทักษะความโกลาหลเพื่อควบคุมงูเหลือมแม่น้ำ หลังจากเสียงร้องที่ดังอีกครั้ง ทักษะซาวทัศน์ก็เจาะเข้าไปในดวงตาของงูเหลือมแม่น้ำอย่างไร้ความปราณี เป็นผลที่ทำให้หลินหยวนประสบความสำเร็จในการชัยชนะของการดวลครั้งนี้ แม้ว่าฉีมี่จะสามารถชนะได้ แต่ก็ไม่ใช่เพราะความแข็งแกร่ง ปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดการดวลครั้งนี้ก็คือหลินหยวนใช้จีเนียสที่เปลี่ยนเป็นแว่นตาเพื่อช่วยฉีมี่ชี้จุดอ่อนของงูเหลือมทั้ง 3 ตัว การดวลครั้งนี้ทำให้หลินหยวนได้รับรางวัลมากมาย นี่เป็นครั้งแรกที่หลินหยวนเข้าร่วมการต่อสู้ที่เสียเปรียบ หลินหยวนเพิกเฉยต่อหวงเฉิงหลินที่พ่ายแพ้ และออกจากเครือข่ายระบบดวงดาวหลังจากขึ้นไปยังชั้นที่ 23 หลินหยวนสังเกตเห็นว่าเขาขาดอะไรไปในการต่อสู้ครั้งนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพูดถึงวิธีการโจมตี หากหลินหยวนต้องเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้คนอื่นเช่นหวงเฉิงหลิน และไม่มีสติปัญญาใดๆ ก็จะหยิ่งผยองเท่ากับหวงเฉิงหลิน และแสดงเฟยทั้งหมดของพวกเขา หากหลินหยวนต้องการเพิ่มวิธีการโจมตี เขาจะต้องพยายามอย่างเต็มที่ เพื่อดูแลหนามแดงให้ดี ดูเหมือนว่าการให้อาหารหนามแดงด้วยซากแมลงต่างดาวระดับต่ำนั้น จะไม่เพียงพอแล้ว เขาต้องคิดหาวิธีหาเนื้อระดับสูงเพื่อช่วยให้หนามแดงวิวัฒนาการได้อย่างรวดเร็ว ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าหลินหยวนก็ได้ใช้เงิน 240 เรเดียนซ์ล่วงหน้า เพื่อซื้อเลือดมังกรระดับโกล3หยดจากโจเซียซิน เขากำลังจะเตรียมที่จะพัฒนาปลาทองดูดซับจิตวิญญาณระดับชั้น elite ที่ใช้ทักษะ Spirit Lock ของเขาให้กลายเป็นระดับบรอนซ์ ด้วยวิธีนี้มอร์เบียสก็จะเปลี่ยนไปเป็นระดับบรอนซ์และก็จะได้รับทักษะพิเศษใหม่ หลินหยวนเข้าไปในมิติ Spirit Lock และมองไปยังปลาทองดูดซับจิตวิญญาณ สายพันธุ์เทเลสโคป ในสระวิญญาณมันขยายใหญ่ขึ้นและดูเหลือเชื่อมากขึ้น จากนั้นเขาก็หยิบโถเล็กๆออกมาตักน้ำครึ่งโถจากสระวิญญาณ และวางปลาทองดูดซับจิตวิญญาณไว้ในโถ หลังจากปรับปรุงปลาทองจิตวิญญาณเป็นระดับชั้น elite เต็ม10ส่วน10 คุณภาพระดับ epic เช่นเดียวกันกับที่กำลังจะถึงจุดเชื่อมต่อของการเข้าถึงระดับบรอนซ์ หลินหยวนก็จะใส่เลือดมังกรทั้ง3หยดลงไปในโถ